เอ่ออย่างแรกนะครับคือเอกสารแนะนำตัวที่แต่ละคนต้องเขียนห้าบรรทัดอยู่ในใบสมัครอยู่แล้วคำถามก็คือว่าอันเนี้ย จะเปิดเผยหรือไม่เมื่อไหร่อย่างไร ทั้งต่อสาธารณะ และก็ต่อผู้สมัคร ผู้สมัครกันเองที่อาจจะในที่สุดต้องมาเลือกกันในกลุ่มอาชีพเดียวกันหรือแม้กระทั่งคนละกลุ่มอาชีพที่อาจจะต้องมาเลือกไขว้กัน
สำหรับโดยโดยหลักการแล้วครับเอกสาร เอกสารแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยนะครับ จะต้องมีการ ส่งมอบนะครับให้กับผู้สมัครเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่าสามวันก่อนวันเลือกนะครับในแต่ละระดับ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนของเอกสารแนะนำตัวผู้สมัครเนี่ยนะครับในส่วนของสำนักงานเองเนี่ยนะครับจะมีการนำขึ้นไว้ในแอปพลิเคชัน Smart Vote นะครับเพื่อให้ประชาชนผู้สนใจทั่วไปเนี่ยได้รับทราบนะครับซึ่งในตรงนี้เนี่ยก็ยังขยายไปถึงในเรื่องของการที่อาจจะแขวนไว้กับสำนักเว็บไซต์ของสำนักงานด้วย นะครับเพื่อให้ผู้สนใจได้ดูว่าผู้สมัครในแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นใครบ้าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะครับอีกทางหนึ่งนะครับ
ผมขอทำความเข้าใจเพื่อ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 ความมั่นใจนะครับแสดงว่ากกต.มีแผนที่จะเอาทั้งรายชื่อผู้สมัครและเอกสารแนะนำตัว ที่เป็นห้าบรรทัด ของผู้สมัครทุกคนทุกกลุ่มอาชีพทุกอำเภอขึ้นอยู่ในเว็บไซต์เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถเข้าไปดูได้ อันนี้จะประมาณประมาณกี่วันก่อนที่จะต้องมีการคัดเลือกในระดับอำเภอ
คือพอหลังจากที่มีการ ประกาศรายชื่ออะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการนำเข้าข้อมูลตรงนี้นะครับได้เลยนะครับอันนี้กระบวนการเนี่ยในส่วนของสำนักงานก็มีการเตรียมเตรียมการเอาไว้พอสมควรแล้วนะครับ